ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมในมังงะเรื่องข้านี่แหละจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 34 นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เอาล่ะเราไปรับชมกันเลย ทำไมฉันตัวล่ำซ่อมตัวล่ำโซ่เนี่ย คราวนี้เกิดอะไรขึ้นอีก เริ่มนำเข้าความทรงจำ นำเข้าความทรงจำเรียบร้อย โดนโกงยังไม่พอยังโดนขโมยงานทั้งชีวิต แถมเมียก็โดนเอาไปต่อหน้าอีก อนาถแทนจริงๆ เอื้อ อาจารย์เสียถึงเวลาออกกำลังกายประจำวันแล้ว <laughs> รู้สึกดีไหมล่ะ ชอบมากไหม ขอเสียงหน่อยสิลองออกมากรีดร้องออกมาสิ <laughs> รู้ไหมทำไมข้าถึงมาทำงานหน้าเบื่อแบบพัสดีนี้ ข้าชอบเวลาที่พวกแกผู้สูงส่งทั้งหลายร้องครวญครางด้วยแส้ของข้าไงล่ะ <laughs> เวนเอ้ย เกือบลืมไปแล้วว่าที่นี่มันมีไอ้โรคจิตนี่อยู่ พัสดีคนก่อนไม่เป็นแบบนี้ ไอ้โรคจิตนี่ลงเสี่ยวเทนพามา ถามว่าชอบไหมเหรอ ไหนขออีกสักทีสิ ตัชนีนิพพาน ดูเหมือนว่าความดื้อด้านของอาจารย์เสียจะกลับมาแล้วแฮะ ปกติข้าไม่ใช้ลมปราณร่วมด้วย แต่ในเมื่อเจ้าอยากได้นักแล้วก็ข้าจะให้ตามที่ขอ ลองชิมแส้อสรพิษของข้าสักหน่อยเป็นไง สุดยอดพลังแห่งเซน เฮ้ย เอ้ย เจ้ารุนแรงไปหน่อยแล้วนะ ถ้าเป็นเจ้าของร่างมีหวังตายไปแล้วแง่แง่ โชคร้ายหน่อยนะที่เจ้าต้องเจอกับวิชาแบบสุดยอดพลังแห่งเซนนี้ ถึงกับสะท้อนพลังทั้งหมดได้เลย แถมฉันยังมีฉายาจิตวิญญาณของชาติอีก พลังของวิชาป้องกันซึ่งเพิ่มไป2 เท่าเจ้าเลยไม่รอด <laughs> วิชาเจ้าของร่างสุดยอดพลังแห่งเซนนี่ สุดยอดไม่แพ้สวรรค์ปกป้องเลยนะเนี่ย ไหนขอดูหน่อยสิหน้าต่างระบบออกมา ระดับการฝึกฝนปัจจุบันขั้นที่ 3 ของระดับแรกเริ่ม แต้มกำเนิดคงเหลือ 3.65443 สุดยอดพลังแห่งเซน เลเวล 6 ผลของทักษะ ด้วยความเข้าใจในยินหยางและติดตามเปลี่ยนแปลงเส้นทางของมัน ผู้ใช้จะสามารถยืมใช้พลังของผู้อื่นและส่งกลับไปยังผู้ใช้พลังได้ เมื่อระดับเกินกำหนดคุณจะสามารถสะท้อนพลังของศัตรูกลับไปขึ้นกับความแข็งแกร่งนั้น โดยสามารถสะท้อนได้ทั้งหมดไปจนถึงน้อยที่สุด ดัชนีนิพพานเลเวล 3 ผลของทักษะ สามารถรักษาทุกโรคและการบาดเจ็บในโลกระดับต่ำ ทำให้ผู้รับดัชนี พื้นสภาพสมบูรณ์สูงสุด ผลของทักษะจะลดลงในโลกระดับกลางและระดับสูง ดัชนีกระบี่บุปผาเลเวล 3 ผู้ใช้อยู่ในระหว่างย้ายวิญญาณ skill จากร่างหลักจะไม่สามารถใช้ได้ ร่างนี้อยู่ในระดับขั้นที่ 3 ของระดับแรกเริ่มแล้วเหรอ แถมเขายังบรรลุเลเวลเกินกำหนดของสุดยอดพลังเซนด้วย สมแล้วที่เขาเป็นปรมาจารย์ในโลกนี้จริงๆ สุดยอดพลังแห่งเซนกับสวรรค์ปกป้องเลเวล 6 ก็เกินกำหนดเท่ากัน น่าจะเป็นวิชาระดับเดียวกัน อันหนึ่งสะท้อนได้อีก อันก็สุดยอดป้องกัน ยากจะบอกว่าอันไหนแข็งแกร่งกว่า มิน่าล่ะถึงใช้แต้มกำเนิดมาโลกนี้ตั้ง50แต้ม โลกนี้ระดับสูงไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย โอ้ เกือบลืมไปแล้วฉันไม่ได้มาเพื่ออะไรพวกนี้นี่ ไม่มีใครมาหลุมนรกนี้นอกจากพัสดี งั้นตอนนี้ไม่มีใครมากวน ฉันต้องรีบฝึกวิชามารสวรรค์ 6 ชั่วโมงต่อมา วิชาประหลาดเบนบ้า เมื่อรวมพลังสมาธิกับคลื่นลมปราณ กลับได้พลังลึกลับบางอย่างที่ไม่ใช่ลมปราณภายใน แล้วเหมือนทุกเซลล์ในร่างกายตนกระตุ้นขึ้นมา อีกทั้งการกระตุ้นนี่มันยังย้อนกลับไม่ได้ด้วย วิชาลับมารสวรรค์เลเวล 0 ทักษะนี้ไม่สมบูรณ์และไม่สามารถอัปเกรดต่อได้ ผลของทักษะบทเริ่มของวิชาลับมารสวรรค์ พลังความสามารถเพิ่มขึ้นเล็กน้อย สามารถรู้สึกถึงได้จากผู้ฝึกวิชาเดียวกัน สามารถโดนบังคับให้ระเบิดได้จากผู้ที่มีการฝึกฝนสูงกว่า ไม่น่าเชื่อขนาดระบบยังทำให้ฉันอัปเกรดไม่ได้ ฝึกได้แค่เลเวล0เนี่ยนะ แถมยังไม่มีวิธีเอาออกไปด้วย ดีแล้วล่ะที่มาลองในโลกนี้ ถ้าฉันยกเลิกภารกิจที่นี่แล้วกลับไปแบบไม่ได้อะไร เจ้านี่ก็คงยังนับว่าไม่ได้ฝึก ถ้าฝึกที่โลกหลักก็คงเหมือนยืนหยัดให้เขาแทงเล่นแล้ว แต่ว่ายังมีโอกาสอีกสร้อยหยกขี้โกงของเจ้าของร่างนั้นทำให้ฉันยังไม่ต้องยกเลิกภารกิจทันทีสร้อยหยกนั้นสามารถรวมวิชายุทธได้ ถึงจะไม่รู้ว่าจะใช้ได้กับโลกหลักไหม แต่มันก็เป็นความหวังสุดท้ายที่น่าลองพนันดู ฉันรู้ว่าต้องใช้เวลาสัก10 วันถึงครึ่งเดือนในการรวมวรยุทธ์ของสร้อยหยก ยังไม่รู้ว่าภารกิจคืออะไร แต่ถ้าฉันไม่มีเวลาจนเอาอะไรกลับไปไม่ทันคงแย่ พูดถึงภารกิจทำไมระบบยังไม่บอกนะ มีแบบให้ค้นหาอย่างอิสระอย่างนี้ด้วยเหรอ การสแกนโลกเสร็จสิ้น พบชิ้นส่วนของระบบ โปรดเดินทางไปเก็บสะสมเพื่ออัปเกรดระบบและใช้ฟังก์ชันต่อไป ภารกิจภายใน1 เดือนแก้แค้นให้เจ้าของร่าง สังหารลงเสี่ยวเทนและโฮหนงเย่ ชิงสร้อยหยกกลับมาและได้รับฟังก์ชันใหม่ของระบบ หลังจากภารกิจเสร็จสิ้น คุณจะได้รับพลังทั้งหมดจากโลกนี้ มิฉะนั้นจะไม่ได้อะไรเลย ได้รับฟังก์ชันใหม่ของระบบ อ๋อสร้อยหยกนั่นเป็นชิ้นส่วนของระบบสินะ อยากรู้แฮะจะได้ฟังก์ชันอะไรมานะ จะเป็นรวมวรยุทธ์เหมือนกันหรือเปล่า ดีมาก แบบนี้ฉันคงต้องทำภารกิจให้สำเร็จสินะ ออกไปจากที่นี่ก่อน ตอนนี้พลังก็ฟื้นคืนแล้ว รวมกับฉายาจิตวิญญาณของชาติ ตอนนี้ฉันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเจ้าของร่างในสภาวะสุดยอดซะอีก ลงเสี่ยวเทียนน่าจะแข็งแกร่งไม่เท่าฉัน แต่มันมีกระบี่ปรมาจารย์ลัทธิมารอยู่ กระบี่นับเป็นศัตรูโดยธรรมชาติของปราณป้องกัน ฉันคงป้องกันไม่ไหวถึงจะมีฉายาก็เถอะ ข้อเสียของสุดยอดพลังแห่งเซนคือ ถ้ามันสลายไปจะไม่สามารถสะท้อนได้อีก ไม่งั้นฉันก็แค่ใช้ร่วมกับดัชนีนิพพาน ยอมรับกระบี่สัก 17-18 ครั้ง จนกว่ามันจะตาย ยังไม่ถึงเวลาจะจบภารกิจ แต่ตอนนี้ก่อปัญหาให้ลงเสี่ยวเทียนดีกว่า คุกของสำนักไทจีมี 18 ชั้น สร้างจากคำสั่งของเจ้าของร่าง กักขังยอดผู้ฝึกตนสายมารไว้มากมาย เจ้าของร่างหวังว่าผู้ฝึกตนสายมารเหล่านี้ สักวันจะสำนึกและกลับตัวเป็นคนดี จึงขังเอาไว้เพื่อรอจนถึงวันนั้น เพื่อปล่อยตัวให้ไปทำประโยชน์แก่โลก แต่คงคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะมาถูกขังไว้ในชั้นที่ 18 ที่ลึกที่สุด ฉันจำได้ว่ามีคนชื่อหวังติงถูกขังอยู่ชั้นที่ 17 ที่เดิมมีฝีมือพอๆกับเจ้าของร่าง ร่างมารและเทียมทานของมันไม่มีทางด้อยไปกว่าสุดยอดพลังแห่งเซนแน่ ตอนที่เจ้าของร่างร่วมมือกับลงเสี่ยวเทียนยังใช้เวลาทั้งวันกว่าจะล้มมันได้ แล้วจึงเอามาขังไว้ที่คุกชั้น 17 นี้ งั้นฉันจะส่งของขวัญดีๆให้ลงเสี่ยวเทียนด้วยความช่วยเหลือของหวังติงละกัน พี่หวังติงไม่เจอกันนานนะ เจ้าเสียยานงั้นหรือ มายกข้าหรือไง ข้ามาช่วยท่านต่างหาก ฮึอาการบาดเจ็บของข้าวรยุทธ์ของข้า นะนี่ ฟื้นคืนมาถึง 80-90% 5 ปีก่อนเจ้ากับหลวงเสี่ยวเทียนร่วมมือกันเพื่อขังข้าไว้ที่นี่ แต่ตอนนี้กลับยอมปล่อยข้า แล้วทำไมเจ้าสภาพเป็นแบบนั้น พี่หวังติง ท่านถูกขังเนิ่นนานจนไม่รู้ว่าโลกภายนอกเปลี่ยนไปมากมายนัก หลังจากขังท่านไม่นานข้าก็ถูกลงเสี่ยวเทียนกับโหนงเย่หักหลัง จนสูญเสียวรยุทธ์แล้วยังถูกเยาะเย้ยทรมานไม่ต่างจากท่าน จนวันนี้ข้าถึงเอาตัวรอดออกมาได้ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ข้ามานี่เพื่อแก้ไข ขอให้ท่านช่วยร่วมมือกับข้าปล่อยผู้คนในคุกนี้ เพื่อแก้แค้นความชั่วในสำนักไทจี และตัดหัวลงเสี่ยวเทียน ทุกคนที่ถูกเจ้าขังล้วนแล้วแต่เป็นฆาตกรเลือดเย็น แต่เจ้ากลับเลือกให้สำนักไทจีที่เจ้าอุตส่าห์สร้างมาล้มสลายและยอมให้ศิษย์ทั้งหลายตายหมดงั้นหรือ ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาลงเสี่ยวเทนสังหารศิษย์ตามใจชอบ จนที่เหลืออยู่ต่างก็ไม่มีความดีแล้ว สำนักไทจีตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับสำนักมาร ข้าจะเสียดายอะไรอีก ดี ถึงเจ้าจะเป็นคนขังข้าในคุก แต่เจ้าก็เคารพปฏิบัติกับข้าดีมาตลอด ในวันนี้เมื่อเจ้าช่วยข้า ที่แล้วมาก็แล้วไป ครั้งนี้เรามาร่วมมือกันจัดการลงเสี่ยวเทียนกัน เฮ้อเซียหยานมันเป็นพวกรักคุณธรรม พูดอีกอย่างก็คือ ไอ้โง่หลังจากทำลายสำนักไทจีข้าก็จะสับมันเป็นชิ้นๆ ข้านับถือความถูกต้องของท่านพี่ที่ยอมละเลิกความแค้นเคืองเดิมจริงๆ ฉันจะให้ไอ้แก่นี้ขึ้นไปก่อน แล้วไปวัดความสามารถของลงเสี่ยวเทียนให้หน่อยสิ
I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me.